สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะ วันนี้มาพบกับหมอนทองเช่นเดิมกับการรีวิวมือถือ วันนี้หมอนขอเสนอมือถือรุ่น Oppo ห้า จี นะคะ Oppo ห้า A ห้าสาม รุ่น ห้า จี นะคะ ซึ่งกำลังเปิดตัวไปหมาดๆนะคะ ราคาไม่แพง ราคาอยู่ที่ราวๆ หกพัน บาทนะคะ มีมาให้เลือกสี่สีนะคะ เขียวม่วงสีดำนะคะ สวย แล้วก็รูปแบบรูปทรงบางเฉียบเลยนะคะ สวยงาม กล้องหลังมีมาให้สามตัวนะคะ ความละเอียดหน้าจอตัวนี้บอกได้เลยสุดยอดนะคะ หน้าจอกว้างมาก หกจุดห้า นิ้วนะคะ วัสดุเป็นกระจกแข็งกรอบพลาสติกนะคะ กล้องหลังมาให้สามตัวนะ กล้องหลัก สิบหก ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหน้า แปด ล้านนะคะ แล้วก็ Android สิบ นะคะ รองรับ Android สิบ ความจำแรม สี่ จิก มี หก จิก ก็มี รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก นะคะ ส่วนแบตเตอรี่มาให้ อยู่ที่ สี่พันสี่สิบ มิลลิแอมป์นะคะ ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่รุ่นเก่า รุ่นเก่าที่เป็นตัว สี่ จี ตัวนั้นจะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ แต่ตัว ห้า จี นี่แบตมาให้ สี่พันสี่สิบ มิลลิแอมป์ก็โอเคอยู่นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหาราคาไม่ถึงหมื่นนะ สำหรับมือถือ ห้า จี นะคะ รองรับ สอง ซิมการ์ด เป็นแบบนาโนซิม สามารถเพิ่ม เอส ดี การ์ด ได้นะคะ อ่า แล้วก็ อ่า ความสามารถอีกอย่างคือกล้อง เหมือนเดิมนะคะ สิบหก ล้านพิกเซลนี้สามารถถ่ายมุมกว้างได้ แล้วก็ถ่ายกล้องแบบ เอ ไอ แสงน้อยนะคะ ปรับโหมดแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ แล้วก็ถ่ายในที่แสงน้อยก็ได้นะคะ แล้วก็ถ่ายในระยะใกล้ได้นะคะ สี่ เซนติเมตร อ่า เป็น เรื่องที่ทุกรุ่นนะคะ บอกได้เลยว่าทุกรุ่นจะมีกันแบบนี้สำหรับกล้องมือถือรุ่นใหม่ๆนะคะ ปลายปีที่ออกมาแข่งกันมากเลยค่ะ สำหรับเน้นกล้องมากเลยนะคะ สำหรับรุ่นมือถือรุ่นใหม่ๆนะคะ สามารถสแกนลายนิ้วมือได้นะคะ รุ่นนี้นะ สแกนลายนิ้วมือได้ อ่า การใช้งานโดยทั่วไปก็ เหมือนกับมือถือทั่วๆไป แต่รุ่นนี้ก็คือเพิ่ม ห้า จี เข้ามานะคะ รองรับ ห้า จี บอกเลยรู้ว่าสีสันสะดุดตาหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะ สีม่วงแบบนี้ค่ะ สีเขียวแบบนี้ อ่า สวยสดใสเลยค่ะ อ่า บางด้วยนะ หน้าจอใหญ่ด้วยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็เลือกซื้อกันได้นะคะ หาซื้อกันได้เลยนะคะ มาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ